เนื่องจาก quest นี้ผมเล่นครบแล้วนะครับ แล้วก็เลยได้ตั๋วฟรีมาเปิดนะครับ ขอแอบเปิดก่อนแล้วกันนะครับ แล้ว เฮ้ย ไปครับ หัวร้อนกดไปเลย ไม่ต้องรอแล้ว อยากให้มันซ้ำมากเลยนะจริงๆอ่ะ โอเค ลงอันไหนครับ เพื่อนผมลงอันกลางสองช่องไปแล้ว แล้วผมก็ เฮ้ย อ้าว มันก็ยังมีโอกาสอยู่นะเนี่ย ไหนๆก็ได้ครบแล้วนะครับ ผมขอเปิดอีกหนึ่งใบเลยนะครับ <laughs> ไหนๆมันก็ซ้ำมา อ๋อโอเคครับ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเสบียงพรีเมียมของ MLBB นะครับ หรือว่า Mobile Legends Bang Bang นะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ หลายๆคนก็ได้ skin กันไปแล้วนะครับ ได้ตัวที่อยากเล่นบ้าง ไม่ได้บ้างนะครับ ก็สลับกันไปนะครับ บางบางคนก็ได้ดังใจนะครับ บางคนก็ได้ตัวที่ตัวเองไม่ได้เล่นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เติมตังไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เติมตังทำ quest เสบียงพรีเมียมนะครับ ก็โอเค อันนี้เหลือใช้ผมยังไม่ได้ใช้ผมเติมครบแล้ว ที่ผมเติมก็เหมือนเดิมนะครับ คือไอ้รายอาทิตย์ผมหมดพอดีนะ อ่า นี่ผมเพิ่งเติมใหม่ๆเลย มันก็จะได้ quest หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มารับทุกวันเจ็ดวันก็ได้วันละยี่สิบเหมือนเดิมครับ ที่จริงอะมันมีเขียนบอกไปแล้วนะว่าเนี่ยซื้อผัดเอ่อซื้อบัตรผ่านเพชรรายสัปดาห์เพื่อรับความคืบคืบหน้าการเติมเงินหนึ่งร้อยก็คือ quest เนี่ยครับ ได้หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแล้วเราก็เติมเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นสองร้อยห้าสิบเพชรพอดีนะครับ โอเคนะครับ ยังไม่ต้องพูดมากนะครับ เดี๋ยวขอไปใช้ก่อน เนื่องจากเมื่ออ่ะกระตุก เนื่องจากเมื่ออ่าคลิปที่แล้วนะครับเสบียงพรีเมียมรอบแรกผมได้แสงดาวไปแล้ว อ่า ผมเอาไอ้ quest ที่ต้องใช้เงินเพชรมาได้แสงดาวไปแล้ว รอบนี้จะทำอะไร ถ้าเกิดใครที่อยากประหยัดจริงๆนะครับ ถ้าไม่รีบนะครับ อ่า ผมเข้าไปดูในกลุ่มมานะครับ ผมแม่งรีบเลยนะ ผมอยากเติมจัดอยากเปิดจัดเลย <laughs> สำหรับใครที่ไม่รีบนะครับ เราสามารถกดอันเนี้ยทีละร้อยห้าไปก่อนได้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันสี่วันห้าวันเลยเห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะเราแข็งใจกดอ่ะวันละร้อยห้าสามวันนะครับ มันจะไม่สูญเปล่าไปนะ อ่า เราก็จะได้แบบเสร็จสองร้อยห้าสิบด้วย เพราะมันเกินอยู่แล้วนะครับ เพราะมันสามร้อยกว่านะครับ แล้วเราก็จะได้ อ่า รอบการเปิดอันนี้ไปด้วย อ่า สำหรับใครที่อยากจะประหยัดสุดๆนะครับ เสบียงพรีเมียมมา เติมตังค์ให้ครบ แล้วก็เปิดอันนี้สามครั้งวันละครั้ง ยังไงก็ผ่านแล้วก็ประหยัดประหยัดไปมากด้วยนะครับ เราได้อีกต้องสามรอบอะโอเค อันนี้ผมขอเปิดไปก่อนเลย แล้วซ้ำหนึ่งสัก ตอนแรกอะผมคิดในใจไว้นะครับว่าผมจะเอาไปเปิดอันเนี้ยร้อยสี่สิบมันจะพอดี อ้อนี่ไงเปิดอีกสิบ คือตอนแรกผมจะเปิดอันเนี้ยแต่บังเอิญอะไอ้ตั๋วฟรีจาก quest ไอ้ร่วมทีมนะครับที่ผมเคยแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมดัน ได้อยู่ทั้ง warp ทั้งกรอบรูปเลยคือผมไม่จำเป็นจะต้องเติมอีกแล้วอันนี้ผมเปิดไปเรื่อยๆวันละสิบเพราะว่าไอเนี้ย ไอเศษโทเค็นที่มันได้มานะครับมันจะครบร้อยแล้วถ้าเกิดผมได้ skin ใด skin หนึ่งมาผมอาจจะเอาไปแลก ป้อมมานะครับให้มันได้ครบร้อยโอเคผมเปิดนี้ไปสิบก่อนแล้วกัน โอเคผมได้สี่มาแบบจะเป็นอาทิตย์แล้วนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไม่รีรอแล้วผมไม่อยากเสียเปล่าแล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันยืดเยื้อไปด้วยผมก็เปิดอันนี้ไปเลยกันแล้วกันนะในราคาเต็มๆไปเลย เพื่อให้ quest มันครบแล้วก็ให้อะไรสักหน่อยสิ โอ้โห แววมาแต่ไกลเลยครับ <laughs> โอเค quest เสร็จทั้งหมดละผมรับเลย ได้มาสิบหกรอบ เท่ากับว่าอันนี้เปิดไปแล้วสามเมื่อกี้ชัวร์ๆแน่นอนคือสิบหกผมจะได้เป็นสิบเก้า และอันนี้มาสองแล้ว ถ้ามันลงเลยหรือภายในสองลูกนั้นถ้ามันลงอันนี้ผมจบนะครับผมไม่ต้องเติมเพิ่ม ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ปึ๊บ แล้วได้อะไรมาปึ้มภาพอย่างนี้มันเฮ้ย มีฉากหลัง แต่ทำไมมันร้อยเดียวเองอะ หมายถึงแต้มมันเนี้ยร้อยเดียวเองอะ ได้บูโน่นะครับอ๋อเป็น skin ธรรมดา โอ้โห โอ้โหผมได้ซ้ำมาตัวเดียวเองนะเป็นระดับ epic นะครับเฮ้ยมันไปโอ้โห เด้งไปหน้าเฉยเลยนะ โอ้ skin ผมได้มาน้อยมากเลยอะตัวนี้ไม่ซ้ำแถมตัวนี้ซ้ำตัวเดียวการันตีแน่นอน เหลืออีก โอเคโอ้เจ็ดครั้งพอดีเลยนะครับเมื่อกี้มันซ้ำผมก็เลยได้เปิดฟรีอีกครั้งจากสิบหกก็กลายเป็นสิบเจ็ดรอบ อันนี้แหละต้องมาเปิดทีละใบแล้วก็ลุ้นกันว่า อันนี้เหอะ ลงกล่องท้ายเถอะไม่อยากเติมเพิ่มแล้ว <laughs> ไปครับทีละใบครับ ใบแรก อุ้ย เอาว่าซ้ำได้สิบเจ็ด โอเค ใบที่สองจัดไป ตอนนี้ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับหวังให้มันลงอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ามันจะไม่โอ้โหถ้ามันจะไม่มาจริงๆก็ ขอให้มันรอบเพิ่มไปสักนิดๆหน่อยๆแล้วกัน <laughs> อ้อหอหกแล้วครับ แตะไปทีนึง อือหือ ซ้ำนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ เจ็ดแล้วครับ เหลือสามใบ เขาดาวได้เลย สาม เกลือ สอง โอ้โห เกลือ โอ้โห แล้วครั้งสุดท้ายครับ ลงอันนี้จบๆครับ คลิกรอเลย ไป ปึ้ง ตัวอะไรยังไม่รู้นะครับ lucky block อะไรนั้นยัง โอ้โห ตัวเดิมเลย ตัวเดิมเมื่อกี้เลย <laughs> แล้วลงอันไหน เอียงตรงกลางแล้ว เอ้ย ขวา ขวา อ๋อ แล้วต้องเป็นกวินเนเวียนะฮะ แค่นั้น ทุกอย่างจบ ไป แล้วได้อะไรบ้าง อุ๊ย มี อุ๊ย skin ก็เยอะอยู่ อุ๊ย อุ๊ย ได้ epic มาสองตัวเนี่ย แล้ว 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 อย่าทำ เฮ้ย มันลงมางี้ เอ้ย มันมาแล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเรียบร้อย ตัว ตัว อย่าค้างนาน เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย <laughs> เนี่ยแหละของจริง
I will be the star above her darkness.
โอ้โห นึกว่าจะลึกซะแล้ว เอาว่า นึกว่าจะต้องเติมเพิ่มเพราะผมได้ epic ซ้ำทั้งสองตัวเนี่ยมันแบบ โอ้แต่ไม่มี skin ใหม่เลยอะ เหมือนเปิดมาเอารอบอย่างเดียวอะ <laughs> เกินไปต้องสองเหมือนเดิมเลยอ๋ออู้เปิดฟรีได้ต้องสี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บซากกันเลยนะฮะ <laughs> โอเค ไปทีละลูกแล้วกัน ขอแบบ lucky block หรือแบบ collector สักหน่อยแถมแถมหน่อยได้ไหมเกลือ ไปเลย ยาวๆ โอ้โห ซ้ำอีกหนึ่ง ไปอีกรอบ โอเค เอาได้อีกใบหนึ่งแล้ว เอา เอาเข้าไป ถึงสิบไหมเนี่ย อือหือ skin มาอีกแล้ว ก็เปิดไปกี่ใบแล้วเนี่ย มันเหลืออีกใบหนึ่ง ถ้าซ้ำอีกเป็นเจ็ดเป็นแปด ไม่น่าถึงสิบรอบนะครับ Lucky Box Collector มา อ๋อ emote จบละ โอเคครับ ก็ยังดีนะครับที่ได้ตัวที่ตัวเองอยากจะเล่นนะครับ ถ้าเกิดได้เวกซาน่านี่ โอ้โห จบเลยนะครับ ปกติไม่ได้เล่น mage อยู่แล้วนะครับ ปกติเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ เพื่อนมันจองเลนนี้ไปหมดแล้วนะครับ โอเค ผมก็โดนไปทั้งหมดประมาณเอ่อประมาณ พันห้าร้อย เพชรนะ เพราะว่าต้องเติมเพิ่มอีกสิบโล ที่จริงมันประหยัดได้มากกว่านี้อีกนะ เออ ที่จริงมันประหยัดได้มากกว่านี้ แต่ผมแบบอยากรีบกดให้มันแบบจบจบคลิปภายในวันเดียวอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้แบบมันยืดเยื้อเกินไป ที่จริงอะอย่างที่ผมบอกนะ มันสามารถกดร้อยห้าแบบสามวันได้นะครับ คือมันก็จะไม่ได้ skin ตอนนี้ครับ มันก็ต้องรอไปอีกอะไรประมาณเนี้ย อ่า แต่สำหรับใครที่กลัวเกลือจริงๆนะครับ รอได้นะครับ ถ้าคุณกดไป ผมอะจะได้ฟรีจากการที่กดอันเนี้ย อีกสอง เออ ผมจะเหลือเพชรเพราะผมกดเต็มราคาไปประมาณสองรอบ ผมจะได้อีกประมาณสองรอบอะผมอาจจะเติมไม่ถึงเท่านี้ไอ้ที่ครึ่งราคาสิบครั้งอะ เออ ผมอาจเติมอีกแค่หก เออ ประมาณหกร้อยกว่าเพชรอะไรเงี้ย ไม่ต้องเติมถึงพันนะครับ ก็ถือว่า ยัง จะพูดว่าดวงดีไหม ดวงปกติครับ โอเค ดวงปกติ เออเขาว่ากันว่านะครับ ถ้าใครแบบมาในสามลูกนะครับ หาได้ยากนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเหมือนกันนะ เห็นในกลุ่มเขาบอกว่ามีนะครับ ผมดูไม่ทันนะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มแทบแตกนะฮะ <laughs> ผมดูล่าสุดแต่แปดร้อยกว่าโพสต์นะครับ ภายในวันนี้ถึงเที่ยงคืนไม่รอเป็นพันไปแล้ว <laughs> กลุ่มแบบกลุ่มแตกมากนะ พูดคุยกัน อ่า ถ้าเกิดใครมาสามลูก เออสามลูกเนี่ย เห็นเขาบอกว่า หาได้ยากแล้วครับ สี่ลูกนี่คุณดวงดีแล้ว ห้าลูกอย่างผมว่าปกติ เออ ปกติ แต่คนอื่นปกตินะ มีแบบ collector ไปด้วยนะ คนปกติมี collector ด้วยนะ ผมไม่ได้เลยเลยนะ <laughs> ปกติแบบเกลือๆหน่อยๆ ปกติเค็มๆ ถ้าใครแบบหกรอบเนี่ย เกลือแน่นอนนะ หนัก เติมหนัก แต่ถ้าใครเจ็ดรอบอะ อันนั้นอะไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะมันการันตีแล้วเจ็ดรอบอะยังไงมันก็ต้องได้ละ โอเคนะครับ ได้ตัวอะไรกันบ้างครับ ได้ตัวที่อยากจะเล่นไหมนะครับ หรือได้รางวัลอื่นอะไรบ้างไหมนะครับ ได้ skin กันเยอะหรือเปล่านะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอสักยี่สิบไลค์ก็พอนะครับ ไล่เกลือนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตู้หน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมก็ จะลองดูอีกทีนะครับ ว่าผมจะเติมไหมน่าสนใจไหมแล้ว ถ้าเกิดสวยๆอย่างนี้มา หรือว่าเป็น skin ซีรีส์เนี้ยวนกลับมาหรือว่า skin ใหม่ผมเติมแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครกดแชร์ก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ